สวัสดีวันเสาร์จ้ะ เออ วันนี้วันอะไรเนาะ วันวาเลนไทน์ Happy Valentine นะจ๊ะ สำหรับใครหลายๆคนอาจจะมองว่า เออ วันเนี้ย เป็นวันพิเศษ ถามว่าวันพิเศษไหม มันก็ไม่ได้พิเศษนะมันก็วันธรรมดาวันหนึ่งปะ <laughs> เมื่อก่อนอาจจะมีอารมณ์นั้นว่าเออวันพิเศษอะไรเงี้ยอยากไปเที่ยวกับคนพิเศษ กินข้าวกับคนพิเศษอะไรเงี้ย อืม แต่ตอนนี้มัน มันมี feel แบบว่า มันก็วันทำวันธรรมดาวันหนึ่งเปล่าวะอะไรเงี้ย มันก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเดิม เออ มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษป่ะอะไรเงี้ย ก็เลย เออ เอออยากเห็นวันพิเศษของคนอื่นบ้างอันนี้ก็เลยออกมาให้อาหารปลาปลาตัวใหญ่มาก ชอบอะชอบ ชอบมาให้อาหารปลาที่เนี่ยปลามันตัวใหญ่ใช่ปลาแต่ว่า อากาศมันร้อนก็จริง แต่ว่ามันมันมีลมอะลมพัดเออเย็นแบบตอนให้ไปมันก็รู้สึกดีอย่างเงี้ยสบายใจอย่างเงี้ยเออก็เลยชอบ ตอนนี้ให้แล้วคนมุงดูเต็มเลยปลามันตัวใหญ่ไงไม่ได้มุงดูคนนะดูปลาให้ตายเหอะ แบบ แต่มัน มันเขาไม่ขายเป็นกระสอบอะเขาขายแบบเป็นถุงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออก็เป็นถุงก็ได้ โอเค หรือมันก็ได้ให้อะไรเงี้ยมันแบบ เป็นความรู้สึก สุขอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย งงแล้วสิมากับใคร อยากรู้ใช่ไหมมากับใครไม่ได้มาคนเดียวมากับชิโร่ ชีแบบว่านั่งนิ่งอะนั่งนิ่งแบบไม่พูดไม่จาเลยเลยอะเออ นั่งข้างเนี่ยดูดิ เห็นปะ นั่งนิ่งตุ๊กตามันก็ตุ๊กตาเนาะ <laughs> ลืม ก็ ไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันพิเศษสำหรับคุณนะคะ Happy Valentine สุขสมหวังทุกสิ่ง Everything Jingle Bell นะ อืม ก็เดี๋ยวไปดูหนังต่อ ไปคนเดียวเนี่ยแหละ เพราะว่าชอบกินป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นของโรงหนังอร่อยอะ <laughs> เดี๋ยวไป ไปดูหนังดีกว่า หนังเรื่องอะไร ไม่รู้ไปดูเอาข้างหน้าเนาะ ให้อาหารปลาลืมให้อาหารตัวเองว่ะ จะกินอาหารปลาแทนละ ไปแล้วดีกว่า เดี๋ยวขับรถต่อแล้วนะ บ๊ายบาย